ความสุขใดที่ใกล้จะเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ ขออนุญาตของรักษาครูบาอาจารย์นะคะ เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ดวงชะตา ของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ วันนี้หน่อยมีหัวข้อมาถามว่าความสุขใดที่ใกล้จะเข้ามาหาคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ความสุขใดที่กำลังจะใกล้เข้ามาหาคุณ หน่อยว่าคุณน่าจะกำลังวางแผนนะคะทำอะไรบางอย่างหรือว่าอยู่ในขั้นตอนของการเปลี่ยนถ่าย การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อาจจะเป็นการสอบ การสมัครงานนะคะ หรือว่าการทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ ซึ่งมันอยู่ระหว่างการ กำลังวางแผนกำลังลงมือนะคะ เริ่มต้นความสุขใดที่จะใกล้เข้ามาหาคุณ ณ เวลานี้คือการที่คุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณเลือกกับสิ่งที่คุณจะได้ทำหลังจากนี้นะคะ ไม่ว่าเส้นทางชีวิตของคุณหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร แต่ว่าอันเนี้ยมันคือสิ่งที่คุณเลือกแล้ว เลือกที่จะลงมือทำเลือกที่จะมุ่งมั่นตั้งใจกับมัน เพราะฉะนั้นในขั้นตอนของการเริ่มต้นทำสิ่งที่คุณเลือก มันย่อมเป็นอะไรที่มีความสุข ถึงแม้จะเหนื่อย ถึงแม้จะท้อ ถึงแม้จะล้าในบางครั้ง แต่หน่อยเชื่อว่าเส้นทางที่มีความสุขนะคะ ยังไงมันก็จะชดเชยคุณได้นะคะ Nine of Swords นะคะ 9 ดาบ ความสุขใดที่ใกล้จะเข้ามาหาคุณ 9 ดาบอันอื่นอาจจะมีดาบปักเยอะๆเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นในลักษณะของความสุขที่จะเข้ามาหาคุณในเวลาอันใกล้นี้ คือคุณจะได้พัก นะคะ พักยกหรือว่าจบสิ้นจากเรื่องราวแห่งความเครียดแห่งเรื่องราวแห่งความเขาเรียกว่าความกดดัน ความไม่สบายใจ ความคิดเยอะ ความคิดมากนะคะ เพราะในภาพเนี่ยมันถึงเวลาแห่งการนอนแล้ว การพักแล้ว นั่นหมายความว่าความสุขที่ใกล้จะเข้ามาหาคุณคือ สิ่งใดที่เป็นปัญหา สิ่งใดที่มันคาราคาซังอยู่ในตัวคุณที่ผ่านมามันกำลังจะหมดไปนะคะ เพราะว่ามันกำลังจะเปลี่ยนถ่ายนะคะ ไปเป็นการที่เราได้พัก การที่เราได้สงบ การที่เราได้หยุดนะคะ เรื่องราวอะไรที่มันเป็นเรื่อง toxic ต่างๆ นานานะคะ Five of Swords นะคะ ความสุขใดนะคะที่ใกล้จะเข้ามาหาคุณ บางคน มีความไม่เข้าใจกัน กับเพื่อนสนิท บางคนมีความไม่เข้าใจไม่ลงรอยกันกับเพื่อนร่วมงาน แต่หน่อยคิดว่าสิ่งที่กำลังจะเข้ามาคือด้วยความที่คุณสองคนน่ะนะคะ หรือว่าคุณกับใครหลายๆคนอาจจะมีพันธภารกิจ หรือว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา และมีเป้าหมายในการที่จะทำให้องค์กรนะคะ บรรลุวัตถุประสงค์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้เกิดความสุขใกล้ๆนี้ก็คือคุณกำลังจะนะคะทำความเข้าใจหรือกลับมาปรับความเข้าใจกับคนที่คุณรู้สึกว่าจริงๆแล้วก็ไม่น่าที่จะฟาดฟันกันในเมื่อที่ผ่านมาก็ร่วมมือร่วมใจกันดี การที่เรามีความคิดเห็นที่แตกต่างก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องผิดใจหรือว่าทะเลาะเบาะแว้งกัน ต่างคนก็ต่างเอาความคิดของตัวเองมาพูดมาคุยกัน เพื่อที่จะทำให้การเดินไปข้างหน้านะคะ ในเส้นทางสาย ทางธุรกิจเนี่ยหรือว่าสิ่งต่างๆก็แล้วแต่นะคะ มันจะทำให้เกิดความไม่สะดุด นะคะ คุณอาจจะได้ดีกันกับคนที่ผิดใจกันมานาน ไม่เข้าใจกัน หรือแม้แต่กระทั่งเข้าใจผิดกันนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วคุณสองคนก็แคร์กันแหละ แต่เพียงแต่ว่าอาจจะด้วยอีโก้ หรืออาจจะมีบางฝ่ายที่พูดสิ่งที่แบบทำให้เกิดความสะเทือนใจ เพราะคนที่สนิทกันพูดอะไรนิดหน่อยบางทีมันมีผลกระทบต่อจิตใจเนาะ บางครั้งมันอาจจะเป็นเราที่พูด หรือบางครั้งมันอาจจะเป็นเขาที่พูด แต่เอาเป็นว่าหันหน้ามาหากันนะคะ แล้วก็ปรับความเข้าใจกันซะ นั่นจะเป็นทางที่ดีที่สุดแล้วทำให้คุณมีความสุขนะคะ The Star ความสุขใดที่ใกล้จะเข้ามา หน่อยว่าคุณกำลังจะได้ใช้เวลาอยู่กับสิ่งที่คุณรอคอยมานาน บางคนก็นะคะ ทุ่มเทอะไรมาก็เยอะกว่าจะได้เฉิดฉายณเวลาเนี้ยมันถึงเวลาแห่งการเฉิดฉายแล้วนะ บางคนก็ซุ่มทำ ธุรกิจ บางคนก็ซุ่มทำโครงการอะไรบางอย่างนะคะ ยังไม่ได้เปิดเผย แต่ทีนี้มันน่าจะถึงจังหวะเวลาที่คุณกำลังจะเปิดนะคะ เปิดเผยสิ่งที่คุณเพียรพยายามมาเนี่ยออกมาให้คนอื่นๆได้เห็น ให้คนอื่นได้เห็นถึงความพยายามของคุณ ให้ได้เห็นถึงความสำเร็จของคุณในเส้นทางที่คุณเลือก เพราะว่า The Star บางทีมันอาจจะเป็นการที่เราอาจจะซุ่มซ้อมนะคะ ฝึกซ้อมการที่เราอยากที่จะออกกล้อง อยากที่จะทำเกี่ยวกับออนไลน์ หรืออยากที่จะทำอะไรที่เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีการสื่อสารนะคะ เข้ามาในชีวิตมากยิ่งขึ้น เพราะคุณอาจจะรู้สึกว่าหากเดินในเส้นทางแบบเดิมๆเนี่ยมันก็อาจจะมีการลดน้อยถอยลงในเรื่องของยอดขาย การเข้าถึงของลูกค้า เพราะฉะนั้นการที่คุณกำลังซุ่มทำอะไรบางอย่างหลังจากนี้ และกำลังที่จะเปิดตัวออกมานะคะ เป็นในเรื่องธุรกิจก็ดี หรือการพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆก็ดีหลังจากนี้ไปนะคะ คุณกำลังจะเฉิดฉายในเส้นทางที่คุณเลือก นะคะ Four of Cups นะคะ ความสุขที่กำลังจะใกล้เข้ามา หน่อยคิดว่าคุณกำลังจะได้ มีเวลา พิจารณา โอกาสใหม่ๆที่เข้ามาที่คุณเคยมองข้าม นะคะ เพราะในเส้นทางของบางคนเนี่ย จะบอกว่าไม่กล้าที่จะ เดินเส้นทางที่แปลกแยก หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เส้นทางที่มีความแตกต่างจากสิ่งที่เคยทำ ที่เคยอยู่ในเซฟโซนของตัวเองอะ บางทีอะนะคะ ในชีวิตของคนเราอะ มันก็มีโอกาสเข้ามามากมาย ยิ่งคนที่ทำงานแล้วประสบความสำเร็จ ยิ่งคนที่ ทำงานในสิ่งที่ตัวเองรัก พลังงาน energy มันจะออกมา แต่ว่าคุณแค่ยังรู้สึกว่าอยากทำเท่าที่ตัวเองทำไหว อยากทำเท่าที่ตัวเองรู้สึกว่าทำแล้วออกมาดี จนบางทีเนี่ยนะคะ อาจจะ ละเลย หรืออาจจะรู้สึกว่า ทำซ้ำๆเดิมๆซ้ำๆเดิมๆมันก็จะอยู่อย่างนี้ เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือเราจะลองพิจารณาโอกาสที่เข้ามาที่มีคนหยิบยื่นให้นะคะ อาจจะเป็นโอกาสในเรื่องของการงานนะคะ หรือว่าการพัฒนาตัวเอง หรืออาจจะเป็นในเรื่องของสิ่งที่จะทำให้คุณมีความสุขหลังจากนี้ คือการที่มีคนเข้ามายื่นความรู้สึกดีๆให้กับคุณ แต่คุณยังรู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะเปิดใจ เพราะว่าบางคนก็อาจจะอยู่ในจุดที่ยังลืมคนเก่าไม่ได้ หรือบางคนก็อาจจะอยู่ในจุดที่ฉันก็มีความสุขดีกับสิ่งที่ฉันเป็นณเวลานี้นะคะ ตอนเนี้ยหน่อยรู้สึกว่าคุณกำลังจะเปิดโอกาสให้กับตัวเอง มองเห็นหรือมองหาโอกาสที่เข้ามา และก็ลองศึกษา ลองก้าวเข้าไปนะคะ ในจุดๆนั้นดูก็ได้นะคะ เพราะจริงๆแล้วการทำอะไรที่มันแตกต่างจากสิ่งที่ตัวเองเคยทำ หรือการลองเปิดใจให้กับใครที่บางทีมันอาจจะไม่ใช่สเปคของเราบางที คุณอาจจะได้เจอสิ่งใหม่ๆ หรือว่าความตื่นเต้น หรือว่าความไม่จำเจ ไม่ทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตเหมือนในรูปนี้ก็ได้ นะคะ อันไหนขอวางไว้เลยแล้วกันเนาะความสุขใดที่ใกล้จะเข้ามานะคะ บางคนเป็นนักวางแผน ชอบจัดแจง ชอบศึกษาหาความรู้ ณ เวลานี้นะคะ ความสุขที่ใกล้เข้ามาเลยก็คือสิ่งที่คุณกำลังพยายามที่จะทำหรือว่ากำลังศึกษา มันกำลังจะกลายเป็นรูปเป็นร่าง เพราะคุณสามารถเอาความรู้ เอาสิ่งที่คุณได้เรียนรู้มาเนี่ย เขาเรียกว่ามันเหมือนกับมันบ่มเพาะเนาะ เต็มที่ละนะคะ พร้อมที่จะนำความรู้นำสิ่งที่ร่ำเรียนมาออกมาใช้ในเส้นทางใหม่ ที่คุณเลือกเดินนะคะ ความสุขที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณก็คือสิ่งที่คุณได้เพียรพยายามนะคะ มันกำลังจะก่อความมั่นคงทางจิตใจ ความสุข ความสบายใจ การเป็นเหมือนกับคุณมีพื้นที่ให้คุณได้อยู่ ได้สิง <laughs> ได้ใช้เวลากับมันอย่างแบบมีความสุขอะ มันเป็นสิ่งที่คุณเลือกแล้วนะคะ มันเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่านี่แหละ ที่ที่จะทำให้เราอยู่ได้กับมันในระยะยาว บางทีก็อาจจะเป็นตัวบุคคล บางทีก็อาจจะเป็น ที่ทำงาน บางทีก็อาจจะเป็นการปฏิบัติตัว ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนณเวลาเนี้ยคุณหาเส้นทางของตัวเองเจอแล้วอะค่ะ คุณรู้แล้วว่าเส้นทางเนี้ยมันน่าจะเป็นสิ่งที่เราจะสามารถอยู่กับมันได้อย่างมีความสุข แล้วก็อยู่กับมันได้นานน่ะนะคะ ความสุขของคุณคือความสุขระหว่างทางที่คุณได้ทำอะไรอะไรไปด้วยความแบบสบายใจอะนะคะ เขาบอกว่าการเดินไปในเส้นทางข้างหน้าน่ะ อย่าโฟกัสแต่เฉพาะจุดหมายปลายทางอย่างเดียว ขอให้จงโฟกัสในความสุขระหว่างทางด้วยนะคะ แล้วคุณก็จะ เป็นคนที่สามารถไปถึงเส้นชัยอย่างมีรอยยิ้มนะคะใบสุดท้ายค่ะ King of Cup นี่คือความสุขอย่างแท้จริงจ้า ความสุขอย่างถาวรนะคะ King of Cup ก็คือราชาถือถ้วย คือคนที่มีจิตใจดี ชอบช่วยเหลือ ชอบทำบุญ จิตใจอ่อนไหว อ่อนโยนนะคะ ความสุขของคุณมันก็คงจะแค่นี้เนาะ บั้นปลายชีวิตไม่ต้องการอะไรมาก ขอแค่ได้อยู่กับลูกหลาน ขอแค่ได้อยู่ในพื้นที่ที่เป็น safe zone เป็นพื้นที่ที่เรามีความสุข อยู่กับน้องหมาน้องแมวนะคะ การได้มีความสุขกับสิ่งที่คุณเลือก แค่นั้นเลย นะคะ เอาเป็นว่าหน่อยเป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไป